ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับซึ่งแฟนมวยกุนขแมร์น่ะมีการอิจฉาเล็กน้อย หลังเห็นมวย ONE น่ะมาตรฐานสูงเกินไป แต่พอหันมาที่มวยกุนขแมร์น่ะมันต่างกันเลยนะครับ สวัสดีครับแฟนมวยทุกท่าน วันนี้มาพบกับช่อง Start Comment อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้นั้นเรามาฟังคอมเมนต์ชาวเขมรกัน ทุกท่านน่าจะรู้แล้วนะครับว่ามวยน่ะเป็นกีฬาระดับโลกไปแล้ว ซึ่งประเทศไทยน่ะก็มีมวย ONE Championship ที่เป็นมาตรฐานสูงระดับโลก แถมมวย ONE น่ะมีมาตรฐานอะไรหลาย ๆ อย่างที่สู่ระดับโลกอีกนะครับ โดยนักกีฬาน่ะเก่ง ๆ มาจากทั่วโลก มีการแข่งขันกัน มีการชิงแชมป์กัน พอชนะไปก็ได้โบนัส แถมก็ได้เงินรางวัลอีกมากมาย การจัดอีเวนต์ของ ONE Championship ก็ดีอีกด้วยนะครับ มีการโปรโมทระดับประเทศจนสู่นำไปถึงระดับโลกเลย แล้วดูอย่างเดือนที่แล้วนะครับ ที่ ONE Championship น่ะไปจัดที่กาตาร์มีการจัดเวทีแบบอลังการจนทำให้แฟนมวยทั่วโลกเห็นว่ามวย ONE Championship น่ะดีแค่ไหน แต่ยกเว้นประเทศหนึ่งนะครับที่บอกว่ามวย ONE Championship น่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไม่รู้นะครับว่าเขาน่ะอิจฉาเพราะอะไร แถมในบางครั้งก็บอกว่าตัวเองน่ะ original สามารถทำได้ทุกอย่างไทยน่ะทำก่อนเรา แล้วแฟนมวยกุนขแมร์บางครั้งน่ะก็มีการเปรียบเทียบนักมวยตัวเองกับนักมวยไทยที่ดีกรีระดับไม่ธรรมดาเลยนะครับ แต่แฟนมวยกุนขแมร์น่ะเขาจะรู้หรือเปล่าว่ามวยกุนขแมร์ของเขาน่ะเทียบกับไทยแทบไม่ติดเลย แถมมาตรฐานไทยน่ะสูงกว่ามวยกัมพูชาเยอะเลยนะครับ เอาเลยนะครับทุกท่านไม่เป็นการที่เสียเวลาในการรับฟังเราไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยครับ คอมเมนต์ของชาวเขมรท่านแรกเลยครับ มวย ONE Championship น่ะมันเป็นรายการระดับโลก ดังนั้นนักชกแต่ละคนที่ต้องผ่านน่ะต้องผ่านอะไรมาหลายอย่าง แล้วนักชกของแต่ละคนน่ะพวกเขาน่ะก็ต้องยอมรับความจริงว่ามวยไทยน่ะดีที่สุด แต่ในบางครั้งน่ะมวยไทยเขาก็ทำได้นะ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยครับ ช่วงนี้น่ะคนเขมรของเราน่ะเอาแต่มวยไทยวัยแก่มั้งนั้น แต่นักชกไทยน่ะเขาไม่เอาเขมรกัน แต่ในบางครั้งพวกเขาน่ะเหยียบหยามเราไม่ได้อ้างนะ แต่มันเป็นข้อเท็จจริงว่าทั้งสองประเทศน่ะเป็นประเทศที่ไม่ลงรอยกัน คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ พวกเขาน่ะเกลียดเรา พวกเขาในบางครั้งดูถูกนักชกกัมพูชาเกินไป พวกเขาน่ะเอาศิลปะของเราไป แต่ทำไมเราถึงชอบเอามาเปรียบเทียบกับไทยอย่างนี้ล่ะ ในการแข่งขันเราก็สู้ไทยได้ คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาเลยครับ อย่าใช้คำว่าเสียใจสิ ทุกๆวันน่ะโปรโมเตอร์ของเราน่ะก็มีดีอยู่นะ คุณน่ะจะไปไหน พวกเขาน่ะไม่เห็นค่าศิลปะของเรา พวกไทยน่ะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ สยามนะเกลียดเขมร พวกเขาน่ะไม่เสียเงินให้กับเรา พวกเขาน่ะกลัวเราต่างหากล่ะโปรดเข้าใจความสามารถของเราด้วยนะว่า ถ้าเกิดพวกเรารวยนะพวกเราน่ะจะไม่ติดต่อชาวสยามเลย นักชกเก่งๆของไทยน่ะมันมีมากมาย มันมีเป็นร้อยเป็นพัน แต่พวกเขาน่ะก็เลี้ยงแต่นักชกเกรด A เกรด B เกรด C ของพวกเขาเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ระวังคนอื่นนะ ระวังเสียมนะจะโดนเวียดนามนำ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ พวกเขานะไม่กล้าเอาเราไปหรอก ถ้าเกิดเราชนะ พวกเขานะก็ขายหน้า คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ การต่อสู้กับไทยนะมันเป็นเรื่องดี สยามนะมันชอบหาเงินหาทองเก่งอยู่แล้ว พอนักชกเขาแพ้นะเขาก็ยังได้เงิน ส่วนมวยของเรานะก็เอานักชกของไทยแค่แก่ๆมาเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยครับ ช่วงนี้นะมวยกุนขแมร์ของเรานะก็เลี้ยงนักมวยไทยวัยแก่เท่านั้น แต่มวยไทยนะเขาไม่เอานักชกกัมพูชาของเรานะมาเหยียบบนเวทีเลย ความสามารถของเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกเขาเท่าไหร่หรอก แต่ทั้งสองประเทศนะมีการยึดติดและความสัมพันธ์ที่ดี คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาเลยครับ ฉันไม่คิดว่าฉันจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ดูมวย ONE แล้วฉันก็เชื่อว่านักชกกัมพูชาของเรานะก็มีแต่เก่งๆเท่านั้น ในส่วนการจัดอีเวนต์สนามใหญ่ๆของมวยนะเราก็ไม่แพ้มวย ONE หรอก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ แค่นี้นะมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก เรานะต้องเข้มแข็งเข้าไว้ คอมเมนต์ชาวเขมรคนต่อมาเลยนะครับ มันน่าทึ่งมากที่ ONE น่ะเขาน่ะมีสนามที่ประลองใหญ่ขนาดนี้ แต่ทำไมเราไม่ลองโปรโมทเหมือนพวกเขาล่ะ พวกเขาน่ะมีราคาต้นทุนที่สูงมากเลยนะ แต่ความสามารถนักชกของเราน่ะก็สามารถแข่งขันกับ ONE Championship ได้แบบสนุกเลย คอมเมนต์ของชาวเขมรต่อมาเลยครับ ทำไมคุณถึงชอบมาเปรียบเทียบและพูดเรื่องบ้าๆอย่างนี้ล่ะ บางครั้งนะพวกเขานะก็ไม่เห็นคุณค่าของเรา แถมพวกเขานะก็ไม่พูดเรื่องของเราอีก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ในความสามารถในการชกในการจัดอีเวนต์ของเรานะก็เท่าไทย แต่นักชกของเขานะรักษาตัวดี สองสาม เดือนนะมีไฟต์หนึ่ง แต่ของเรานะมีแข่งทุกอาทิตย์เลย แต่ถ้าเกิดนักชกกีฬาของเรานะได้รับอาการบาดเจ็บเงินในการรักษานะมันไม่เพียงพอ คอมเมนต์ของชาวเขมรต่อมาเลยครับ มวย ONE Championship นะมันน่าทึ่งมาก อันนี้ฉันพูดจริงๆเลยนะ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ พวกเขานะไม่เอาแบบเรา แต่เรานะชอบสนับสนุนเขานะ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ อย่าไปที่ไหนที่มันไม่เห็นคุณค่าเราเลย พวกเรานะต้องมีคุณค่าให้มากที่สุด จนพวกเขานะเห็นคุณค่าเรา เราไม่จำเป็นต้องไปแข่งสนาม ONE Championship อะไรถึงขนาดนั้นหรอก คอมเมนต์ของชาวเขมรของคนต่อมาเลยนะครับ บ้าหรือเปล่าเนี่ย แค่ความสามารถจริงๆของเราเนี่ยก็ยังสู้ไทยยังไม่ได้เลย ถ้าเกิดเราไป ONE Championship นะเราจะน่าอายแทน คอมเมนต์ของชาวเขมรต่อมาเลยครับ เรานะ่ะมันก็เหมือนกบเลย พอฝนตกแล้วกบมันก็ขึ้นจากฝั่ง เรานะ่ะยังห่างไกล คอมเมนต์ชาวเขมรของคนต่อมาเลยนะครับ ฉันยอมรับเลยว่าฉันนะเกลียด ONE Championship ที่สุด ยิ่งเจ้าของนะฉันนะยิ่งไม่ชอบ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ฉันนะไม่เชื่อว่ามวยของเรานะจะไปเปรียบเทียบ ONE ได้ถึงขนาดนั้นหรอก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ คุณนะก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นมวย ONE คอมเมนต์ของชาวเขมรของคนต่อมาเลยครับ สิ่งที่สำคัญจริงๆสำหรับไปมวย ONE น่ะมันคือเงินต่างหากล่ะ คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาเลยครับ อย่าไปไว้ใจ อันนี้มันคือกับดักของ ONE Championship ต่างหาก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ฉันรู้ว่าพวกเขาน่ะจะพูดยังไง พวกเขานะมักจะมีเล่ห์เหลี่ยมกับเรา คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ เขานะไม่เอานักชกกุนขแมร์ของเรานะไปแข่งขัน เพราะกลัวพวกเขานะกลัวเสียหน้าแล้วก็หน้าแหกต่างหาก คอมเมนต์ของชาวเขมรต่อมาเลยครับ ฉันนะแยกไม่ออกว่าอันไหนบ้านเลขที่หนึ่งอันไหนบ้านเลขที่สองกันแน่เนี่ยทำไมบ้านหมายเลขที่สองมาดูดีขนาดนี้ คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาเลยครับ พวกเราไม่เหนื่อยหรือไงที่ตามมวย ONE Championship ได้ถึงขนาดนี้ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ประเทศไทยนะมีการจัดการที่ดีนะ ฉันนะชอบเลย คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ข่าวนี้นะมันน่าขยะแขยงสำหรับฉัน ฉันนะไม่ชอบดู คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ อย่าเตือนฉันสิ เพราะมวย ONE Championship นะไม่เอานักชกเขมรของเราไป คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ฉันนะไม่เคยได้ยินข่าวว่า ONE Championship นะได้ดีกว่าเรา เรานะมีความสำเร็จที่มากมายในอนาคต คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ อย่าไปแข่งขันกับคนเก่งสิ เพราะเขานะเอาชนะเขมรได้สบาย คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ แม้ว่าไทยนะจะเก่งกว่าเรา แต่เรานะก็เป็นพ่อของไทยต่างหาก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ อย่าไปเชื่อข่าวจากประเทศไทยมาก ประเทศไทยนะมันชอบสร้างเรื่อง คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ พวกเขานะมักจะพูดว่าตัวเองนะดีกว่ากัมพูชา ที่แท้จริงแล้วกัมพูชานะดีกว่าต่างหาก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ก็กัมพูชานะมันไม่มีสนามของตัวเองที่อลังการเหมือน ONE Championship นะ มวย ONE Championship นะมีสนามที่อลังการกว่ากัมพูชาเยอะ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ นี่หรือเปล่ามันเป็นสาเหตุที่นักมวยไทยนะมันก็ไม่ได้แย่อะไรถึงขนาดนั้น นักชกของเราเดี๋ยวนี้นะมันไม่ค่อยมีคุณภาพเท่าไหร่ คอมเมนต์ของชาวเขมรต่อมาเลยครับ เรานะ่ะมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่หรอก ออกไปทางดีด้วยซ้ำ นอกจากสนามเท่านั้นแหละที่เราสู้มวย ONE ไม่ได้ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ถ้าเกิดไม่มีเจ้าของคนนี้นะ รับรองว่าไทยนะมวยไทยจะหมดสภาพอย่างแน่นอน คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ หยุดสักทีเถอะพวก คอมเมนต์ของคนไทยนะมันน่าละอายใจสำหรับชาวกัมพูชา คอมเมนต์ชาวกัมพูชาของคนต่อมาเลยนะครับ เดี๋ยวนี้นะมวย ONE Championship นะมันเทียบเท่ากับ เค วัน คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ แน่จริงเอา ONE Championship นะมาชกที่กัมพูชาสิ รับรองว่าคุณนะจะได้เจออะไรอลังการแน่ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ แฟนๆของเรานะมักอิจฉาพวกเขา คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ในกัมพูชานะถ้าเกิดคุณใช้ชีวิตอย่างนี้นะ รับรองว่าคุณนะก็จะมีชีวิตอยู่อย่างนี้แหละ ดูไทยนะเขามีการพัฒนาการที่ดี เรานะมันแตกต่างจากพวกเขาเกิน คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยนะครับ พวกเรานะ่ะกลัวดังต่างหาก ถ้าเกิดเราดังเกิน เดี๋ยวประเทศไทยน่ะเดี๋ยวจะอิจฉาเรา คอมเมนต์ชาวเขมรถัดไปเลยครับ ประเทศไทยน่ะกำลังกล่าวหาคนอื่นกำลังใส่ร้ายคนอื่นว่ามวยเขมรไม่ดีกว่าพวกเขา คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลยครับ พวกเขานะกลัวเสียหน้าต่างหาก ถ้าเกิดพวกเรานะได้ชกมวย ONE Championship นะ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ เป็นเพราะว่าการจัดการของกัมพูชานะมันล้มเหลวมากเกินไป มวยกุนขแมร์ของเรานะมันแก้ตัวไม่ได้ตั้งแต่แรก เพราะว่าพวกเรานะกลัวการเริ่มต้นต่างหาก คอมเมนต์ชาวเขมรต่อมาเลยครับ เรานะต้องทำแบบอย่างดูอย่างมวย ONE Championship ซี่เขานะเอาคนที่แข็งแกร่งที่สุดมา เอามาต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย แต่ถ้าเกิดมวย ONE Championship นะไม่มีเจ้าของคนนี้นะรับรองว่ามวยไทยนะก็ไม่ได้ดีกว่าเรามาก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ โทษแต่คนอื่น แต่ทำไมไม่โทษตัวเองล่ะ พวกเราน่ะก็ไม่ได้แข็งแกร่งกว่าพวกเขามาก คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ ขอบคุณนะที่แจ้งให้ทราบที่บ้านหมายเลขที่สองนะก็ไม่ได้ดีกว่าเราเท่าไหร่ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยครับ พวกเราน่ะหยุดพูดถึงมวยไทยได้แล้ว แล้วรวมถึงมวย ONE Championship ด้วย แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ จากคอมเมนต์แฟนกุนขแมร์ประเทศไทยนะมีการจัดการที่ดี มีอะไรที่ดีหลาย ๆ อย่าง แถมราคายังถูกกว่าเราอีก จบไปเลยครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนมวยกุนขแมร์หลังจากที่แฟนมวยเขมรนะมีการเห็นว่ามาตรฐานของ ONE Championship นะเข้าสู่ระดับโลกแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพื่อนๆ แอดนั้นขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน